คือเรื่องเป็นงี้ครับ ในคลิปเอ่อของการสรุปเนื้อเรื่อง Five Nights at Candy ฉบับสมบูรณ์ มันก็จะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่ทำให้ผมเกิดสนใจขึ้นมา เขาได้พูดถึงเกมที่ชื่อว่า The Return to Freddy ซึ่งเราเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นคลิปสั้น ผมก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะเอามาทำเป็นคลิปยาวนะ ในคลิปนี้ The Return to Freddy ครับ ถูกสร้างโดย บี เอฟ พี Film หรือเราจะเรียกเขาว่าไทเลอร์นะ ไทเลอร์ในวัยเด็กชอบเล่นเกมเป็นอย่างมาก เขาก็เลยมีความคิดที่จะอยากสร้างเกมเป็นของตัวเอง โดยเริ่มจากการทำแฟนเกม เช่น Slender Man หรือ Amnesia ในปี สองพันสิบสี่ เป็นปีที่ Five Nights ภาคแรกและภาคที่ สอง วางจำหน่าย ตัวของไทเลอร์เองก็ได้สร้างแฟนเกมที่เรียกได้ว่าเป็นแฟนเกมแรกๆของ FNAF เลยก็ได้ เนื้อเรื่องแบบย่อๆก็คือไมค์ชมิดกำลังออกจากงานแล้วก็ไปเจอหนังสือพิมพ์รับสมัครงานเป็นยามร้านพิซซ่า ร้านพิซซ่าสุดโด่งดังถูกปรับปรุงซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว เตรียมพบกับตัวละครที่ทุกคนหลงรักอย่างโจรสลัดจิ้งจอก แต่ฆาตกรเด็กทั้งสี่คนและเด็กที่หายตัวไปยังคงลอยนวล พวกเขาได้นำบางอย่างจากร้านเก่ากลับมา บางอย่างที่จะนำพาความหวังและความสุขมาให้กับเหล่าเด็กๆ แต่ร้านยังคงไม่ได้ทำความสะอาด ทางร้านจะไม่รับผิดชอบในกรณีที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ค่าแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งปัญหามันก็มาจากชื่อเกมนั่นแหละครับ การที่ไทเลอร์ใช้ชื่อเกมว่า Five Nights at Freddy's สาม มันทำให้หลายคนเขาเข้าใจผิด เอ่อ รวมถึงตัวผมด้วย หลายๆคนก็เลยอีเมลไปถามคุณสกอตคอตตันคนสร้าง Five Nights at Freddy's คุณสกอตก็เลยต้องอีเมลไปหาไทเลอร์เพื่อให้นำเกมนี้ออกและบังคับให้เปลี่ยนชื่อเกมซะ จนกลายมาเป็น The Return to Freddy ที่เรารู้จักกัน ในส่วนของ gameplay ผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะน่าปวดหัวเลย เพราะว่า Animatronic ไม่ได้ใช้ เอ ไอ เป็นตัวขับเคลื่อน แต่เป็นสคริปต์ที่ถูกตั้งเอาไว้ให้เดินตามที่กำหนด หรือก็คือ gameplay ถูก fix ตายตัว asset ต่างๆ ก็ใช้ของคนอื่น ตัวอย่างเช่น Sugar the Cat ที่นำภาพมาจากคุณอีมิลแมคโคผู้สร้าง Five Nights at Candy รวมไปถึงการ coding ต่างๆ อันนี้ไทเลอร์เขาก็เอ่อ copy จากคุณสกอตมาทั้งดุ้นเลย ทุกๆอย่างดูน่าปวดหัวไปหมดเลย แต่ก็พอจะเข้าใจได้หากมองว่าเป็นการฝึกสร้างเกมของไทเลอร์ โดยใช้แฟนเกมเป็นพื้นฐานนะนะ ไม่กี่เดือนต่อมาครับ ไทเลอร์ก็ได้ออกเกมภาคต่ออย่าง The Return to Freddy สอง คราวนี้ไทเลอร์ก็ได้ใช้ asset ของตัวเอง แม้ว่าเขาจะทำโมเดลไม่ค่อยเก่งก็ตาม แต่ก็นั่นแหละ พยายามได้ดีไทเลอร์ ในภาคนี้นะครับ มีหุ่นแมวตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอย่าง Kitty Fat Cat ที่เป็นการ Self Insert แฟนเก่าของไทเลอร์ โอเค เผื่อใครจะไม่เข้าใจคำว่า Self Insert เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง Self Insert ครับ มันก็คือการสอดแทรกตัวเองเข้าไปในเรื่องราวต่างๆ มักจะพบบ่อยในสื่อประเภทแนว fan fiction ซึ่งความอีหยังวะมันเริ่มมาจากตอนที่ไทเลอร์เลิกกับแฟน Kitty Fat Cat ก็เลยเป็นตัวละครที่เขาไม่ชอบมากที่สุด ตัวละครที่เราจะได้เล่นก็คือ Connor Cotts อืม ชื่อนี้คุ้นๆนะ ในภาคนี้มีตัวละครที่น่าสนใจอย่างล็อกจอ ที่จะกลายเป็นตัวละครหลักในภาคหลังๆ ในส่วนของ gameplay เอ่อ เอาจริงๆ มันก็คือภาคสองที่มีเครื่องปั่นไฟ แค่นั้นจริงๆ ในส่วนของ Dead Mini Game เราจะได้พบกับเด็กคนหนึ่งที่มีรูปลักษณ์คล้ายกับล็อกจอชื่อ บี เอฟ พี อืม ชื่อนี้คุ้นๆอีกแล้ว ถึงจุดนี้เผื่อมีใครสงสัยว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า มีข้อมูลในวิกิพีเดียว่าไทเลอร์เขาได้ self-insert ตัวเองเป็นล็อกจอจริงๆ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่เขาชอบมากที่สุดด้วย เพียงแค่เดือนต่อมาไทเลอร์ก็ได้ปล่อยเกมภาคต่ออย่าง The Return to Freddy สาม บรรยากาศนี่คือแบบ Five Nights at Freddy's สาม เลย แต่ต้องขอชมว่าคราวนี้ไทเลอร์ทำโมเดลได้ดีกว่า สอง ภาคแรกจริงๆ ในส่วนของเนื้อเรื่องก็คือกลุ่มเพื่อนของตัวเอกพยายามจะเปลี่ยนร้านอาหารเก่าให้กลายเป็นสถานที่เที่ยวในชื่อของ Fazbear Fantasyland ที่น่าสนใจมันอยู่ที่มินิเกมคืนที่ ห้า เราจะได้เล่นเป็น Purple Guy หรือที่เรารู้จักเขาในนามวิลเลียมอัฟตันนั่นแหละ เพียงแต่ในเกมนี้เขาจะชื่อว่าวินเซนต์ เด็กน้อย บี เอฟ พี ได้หนีเข้าไปซ่อนในหุ่นล็อกจอ แล้วเขาก็เอ่อนั่นแหละโดนสปริงล็อก ในตอนจบล็อกจอที่โดนสิงก็ได้จัดการกับเด็กทั้ง หก คน รัฐบาลก็ได้สั่งทำลายหุ่นแอนิเมทรอนิกทิ้ง ต่อมาในเกมภาคที่ สี่ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเกมภาคสุดท้ายที่ไทเลอร์เขาทำเสร็จจริงๆ แม้ว่าจะเป็นภาคที่เขาชอบน้อยที่สุดก็ตาม เนื้อเรื่องของภาคนี้ก็คือ สิบห้า ปีหลังจากเหตุการณ์ใน Fazbear Fantasyland ทางรัฐบาลก็ได้ตัดสินใจให้หุ่นแอนิเมทรอนิกกลับมาถูกกฎหมายอีกครั้ง แต่นี่ก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุด เนื้อเรื่องก็คล้ายๆกับภาคก่อนแหละครับ แค่เวลาห่างกัน สิบห้า ปี ในมินิเกมเราจะได้เล่นเป็น Purple Guy จัดการกับเด็กในแต่ละคืน แต่ในคืนที่ ห้า เราจะได้พบกับชายตัวสีเขียว เขากำลังทรมาน บี เอฟ พี อยู่ เอ่อ คุณเห็นไอ้ก้อนสีขาวนั่นไหม ไอ้ที่อยู่บนพื้นนั่นแหละ คุณรู้ไหมว่านั่นคืออะไร โอเค ผมจะให้เวลาคุณลองทายดู คำตอบก็คือ สบู่ ใช่แล้วครับ มันคือสบู่จริงๆ ด้วยเหตุผลบางประการที่ไม่อาจทราบได้ ชายตัวสีเขียวคนนั้นก็ลื่นสบู่เข้าไปในชุดโกลเด้นจ็อกลอแบบพอดิบพอดี และก็ นั่นแหละครับ คุณก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น The Return to Freddy ห้า เป็นภาคที่ซับซ้อนที่สุด ไม่ใช่ในแง่ของเนื้อเรื่อง คือตอนแรกอะไทเลอร์เขาคิดจะทำ The Return to Freddy Remaster แต่ก็เปลี่ยนมาเป็น Reboot ในภายหลัง แล้วก็เปลี่ยนใจกลับมาเป็น The Return to Freddy ห้า ในช่วงเวลาที่ไทเลอร์กำลังพัฒนาภาคที่ ห้า อยู่ เขาก็ได้ประสบปัญหาทางสุขภาพจิต ทำให้เขาอยากจะเลิกพัฒนาเกม เขาก็เลยส่งไม้ต่อไปให้เพื่อนของเขา ที่ชื่อว่ายินโคยู ยินที่เป็นเพื่อนของไทเลอร์เขาก็ได้ช่วยเขาสร้างภาคที่ ห้า แต่จริงๆแล้วยินก็เป็นเพียงแค่อีกหนึ่ง account ของไทเลอร์เท่านั้น ต่อมาในเดือนตุลาปี สองพันสิบหก เขาก็ได้ส่งไม้ต่อทั้งหมดให้กับทูนสเตอร์กับแทนเนอร์ฟีไลในเดือนธันวาคมทูนสเตอร์ก็ได้แยกทางกับแทนเนอร์ฟีไลพวกเขาแยกกันทำเกมของตัวเอง เพราะวิสัยทัศน์ของพวกเขาไม่ตรงกัน ทูนสเตอร์อยากที่จะเปลี่ยน lore แต่แทนเนอร์ฟีไลไม่เห็นด้วย Toonster ยกเลิกการพัฒนาเกม ไทเลอร์ก็เลยต้องส่งไม้ต่อให้กับ Bio Ninja Game เขาเองก็อยากที่จะเปลี่ยน lore เหมือนกับ Toonster The Return to Freddy ห้า เวอร์ชันของ Bio Ninja Game มีแผนปล่อยในวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ก่อนหน้านั้นเกมเวอร์ชันของ Tanner Feline ก็ถูกยกเลิกด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นเพียงเดือนเดียว เกมเวอร์ชันของ Bio Ninja Game ก็ถูกยกเลิกตามมาติดๆ ไทเลอร์เปลี่ยนทิศทางการเล่าเรื่องใหม่ เขาออกนิยายเป็นของตัวเอง เพื่อเป็นการขยายเนื้อเรื่องของเกม ในชื่อของ The Return to Freddy The Dreadful Truth แต่ภายหลังไทเลอร์พยายามที่จะเขียนนิยายใหม่เริ่มจากศูนย์ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไทเลอร์ตัดสินใจฟอร์มทีมทำเกมที่ชื่อ Kriya Studio เพื่อพัฒนาเกมฉบับ reboot แต่สุดท้ายเกมก็ถูกยกเลิกการพัฒนาในที่สุด เพราะตัวเขาไม่สามารถควบคุมสเกลงานไหว ไทเลอร์ได้ตัดสินใจนำทุกอย่างเกี่ยวกับ Five Nights at Freddy's ออกไปทั้งหมดเพื่อสร้าง ไอ พี เป็นของตัวเองในชื่อ ที อาร์ ที เอฟ ที่ไม่ใช่ The Return to Freddy แต่เป็น The Road That Falls Kriya Studio ได้พัฒนา The Road That Falls แต่สุดท้ายก็ลงเอยแบบเดิม งานของเขาใหญ่เกินกว่าที่จะควบคุมได้ ในปี สองพันสิบเก้า ไทเลอร์ได้ลบบัญชี Account ของตนเองในสื่อโซเชียลต่างๆ Kriya Studio ก็ไร้การอัปเดต เรื่องราวของ The Return to Freddy ก็อาจจะต้องจบลงณตรงนี้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีผลงานเกม The Return to Freddy ที่ถูกสร้างโดยคนอื่นโผล่มามากมาย ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็น่าเล่นใช้ได้เลยนะ ถึง The Return to Freddy จะไม่ได้ perfect และประสบความสำเร็จเหมือนกับแฟนเกมอื่น แต่นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นแฟนเกม FNAF ยุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้ เกมนี้อาจจะไปจุดประกายให้กับใครหลายๆ คนพัฒนาแฟนเกมของตัวเอง ไทเลอร์เองถึงในช่วงแรกๆ เขาจะทำเกมออกมาไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเขาพยายามกับเกมนี้แค่ไหน ผมก็หวังว่าไทเลอร์จะมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำต่อไป เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ